สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดแบ่งปันวัตถุบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโลกันนะครับวันนี้ก็จะมีเป็นพระสายชัยนาทนะมาเปิดแบ่งปันด้วยนะครับพี่ รายการแรกนะที่ผมจะมาเปิดแบ่งปันนะครับรายการที่1นะครับพี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับออกวัดหนองตาแก้วปี53รุ่นนี้นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่าหายากนะครับและประสบการณ์ดีนะหมุนเวียนน้อยมากครับเหรียญนี้นะ เหรียญนี้นะเป็นเหรียญวัดหนองตาแก้วปี53พิธีปลุกเสกพิธีเดียวกันนะครับกับ เหรียญปี53นะที่ออกวัดโคสิตารามนะรุ่นฉลองเรือนไทยนะ ที่ออกวัดโคสิตารามเป็นพิธีเข้าพิธีปลุกเสกพิธีเดียวกันนะครับเหรียญนี้วิธีการดูตำหนิพระแท้นะ1ดูที่ด้านบนขอบเหรียญเราจะเห็นเม็ดบอลแบบนี้นะครับพี่ เราจะเห็นเม็ดบอลกลมๆนะครับอยู่บนขอบเหรียญ ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะ สวยเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญผิวกะไหล่ทองนะเหรียญกะไหล่ทองครับรุ่นสร้างอุโบสถนะครับปี2553นะครับ วัดหนองตาแก้วนะ สุดยอดประสบการณ์นะครับด้านหน้าวิธีการดูนะดูที่ด้านบนของห่วงหูห่วงแบบนี้นะครับด้านบนก็จะเห็นเป็นกลมๆแบบนี้เลยนะครับจุดนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะเจอ2จุดนี้นะ2จุดที่1จุดที่2นะครับและจุดนี้นะครับอีก1จุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับสวยเลยนะครับ ซึ่งเหรียญหลวงพ่อกวยที่ออกวัดหนองตาแก้วนะก็มีปลอมนะเช่าหาก็ระวังกันด้วยนะครับพี่เหรียญนี้ผมเปิดแบ่งปันให้เหรียญละ 1,400 บาทรวมส่งนะเลี่ยมกรอบมาก็100 บาทแล้วครับพี่เลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้100 บาทนะครับ 1,400 บาทรวมส่งนะเหรียญหลวงพ่อกวยออกวัดหนองตาแก้วครับ สวยเลยนะครับรายการต่อมานะครับพี่รายการต่อมานะจะเป็น มีดนะมีดหมอครับหลวงพ่อกวยครับมีดหมอมีดปากกานะมีดปากกากระดูกแบบนี้นะครับ เป็นฝักกระดูกนะสวยเลยนะครับ กระดูกฉ่ำๆเลยนะเหรียญสำหรับ มีดเล่มนี้นะ สวยเลยนะครับมีดนะพุทธคุณก็ทางด้านกันคุณไสยมนต์ดำนะทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ใดๆต่างๆนะแคล้วคลาดปลอดภัยใดๆต่างๆสวยเลยนะครับมีดนะจำนวนการจัดสร้างก็น้อยนะครับและก็ส่วนมากนะถ้ามีดนะถ้าทางวัดเปิดได้บูชานะ เปิดให้บูชาก็ส่วนมากจะหมดวัดนะครับตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับสำหรับ มีดกระดูกครับเป็นมีดปากกาขนาดเล็กนะเปิดแบ่งปันให้เบาๆครับ 1,900 บาทรวมส่งนะเล่มนี้นะ 1,900 บาทรวมส่งครับตอนนี้ก็ ถือว่าเริ่มหมุนเวียนน้อยแล้วครับ รายการต่อมานะก็จะเป็นมีดปี64นะครับปี66นะขออภัยนะครับมีดไม้ปี66 5นิ้วนะมีดไม้พุทธคุณทางด้านกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ มีดไม้ก็หมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับรายการมีดไม้นะ สวยเลยนะครับรายการมีดที่ออกวัดโคสิตารามปี66นะก็ หมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวยเลยนะครับ มีดนะก็จะเป็นเลเซอร์นะ เป็นหน้าเกี้ยวแบบนี้นะครับศิษย์หลวงพ่อกวยครับ ชุตินธโรปี 2566 นะ ก็การดูของมีดนะหนึ่ง จะอุดมวลสารนะครับใต้เล่มมีดแบบนี้นะครับ ใต้ฝักมีดนะ สองดูที่โค้ดนะครับ โค้ดตอกนะ โค้ดจะตอกแบบนี้เลยนะครับ เป็นโค้ดโมนะอักขระโมครับ สวยเลยนะครับ เล่มนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้เล่มละ 2,350 บาทรวมส่งนะ 2,350 บาทรวมส่ง มีดไม้ครับมีดไม้หลวงพ่อกวยรุ่นศิษย์กตัญญูปี 2566 นะครับ สวยเลยนะครับ รายการต่อมานะก็จะเป็นมีดไม้ปี 65 นะศิษย์มีครูครับ มีดไม้หลวงพ่อกวยรุ่นศิษย์มีครูปี 2565 ครับ รุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าบูชาเลยนะครับ เพราะจำนวนการจัดสร้างน้อยนะ แล้วก็จะเป็นเลเซอร์ยันไตรสรณคมแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะ ก็มีดนะ เปิดแบ่งปันให้เล่มละ 2,800 บาทนะครับสำหรับมีดไม้ปี 65 นะ 2,800 บาทรวมส่งนะ สวยเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรายการนะที่น่าบูชาเลยสำหรับรายการมีดไม้นะครับ มีดกระดูกต่างๆนะ ต่อมานะก็จะเป็นมีดกฐินนะครับ ปี 66 นะ มีดกฐินปี 66 ฝักเงินนะ เปิดแบ่งปันให้เล่มละ 3,500 บาทรวมส่งนะ ก็จะมาพร้อมกับกล่องที่ระลึกกฐินแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นกล่องแดงแบบนี้เลยนะครับ กล่องแดงนะแล้วก็จะเป็นมีดเงินแบบนี้เลยนะครับ เป็นมีดปากกาครับเป็นกลัดเงินแบบนี้นะครับ สวยเลยนะครับ 3,500 บาทรวมส่งครับ รับประกันมีดแท้ตามมาตรฐานสากลเลยนะครับ โอเคครับ รายการต่อมานะ รายการต่อมานะครับ ก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับ ปี 66 รุ่นศิษย์กตัญญูนะ รูปถ่ายฉากนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งฉากนะครับที่น่าบูชาเลยนะครับ ผมมีทั้งหมด7แอคนะ ฉากที่ 1 ฉากครึ่งองค์นะครับ ฉากที่ 2 ฉากยันคู่นะครับ ฉากที่ 3 ฉากหลังตะวัน ฉากเสกแหวนนะครับ ฉากหลวงพ่อกวยทำน้ำมนต์ฉากหลวงพ่อกวยหลังข้างฝานะ ฉากหลวงพ่อกวยนั่งกระดานนะครับ เปิดแบ่งปันให้ครับแต่ละฉากนะ ครึ่งองค์กับยันคู่นะครับ450 บาทรวมส่งนะ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะบานละ250 บาทรวมส่งนะ ไม่มีค่าจะส่งใดๆนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังแผ่นยันหนุมานเชิญธงนะ ถ้าแยกนะ ถ้ารับคู่ถ้ารับเป็น7บานเลยนะครับ7บานนี้ 2,000 บาทรวมส่งนะ รับ7บาน 2,000 บาทรวมส่ง ครบฉากของปี 66 นะครับสวยเลยนะครับ รายการต่อมาจะเป็นไม้แกะหมดวัดเป็นที่เรียบร้อยจะสร้างน้อยครับ ไม้แกะนะจะสร้างน้อยครับผมไม้แกะหลวงพ่อกวยครับ รุ่นศิษย์กตัญญูปี 2566 ซีลเดิมจากวัดเลยนะ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ แขวนได้แบบนี้เลยนะครับตั้งได้นะแต่แขวนต้องไปเจาะเพิ่มนะครับ เดิมๆจากวัดไม่ผ่านการใช้ครับ ไม้แกะเล็ก 2,000 บาทรวมส่งนะ ต่อมาจะเป็นไม้แกะใหญ่ครับ ไม้แกะนะครับ ไม้แกะใหญ่แบบนี้เลยนะครับสวยๆนะ ไม้แกะใหญ่ 2,500 บาทรวมส่งนะ สวยเลยนะครับ สำหรับรายการไม้แกะหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ ปี 2566 รุ่นศิษย์กตัญญูนะครับ รายการต่อมานะครับพี่ก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยหลังหนุมานเชิญธงนะ ล็อกเก็ตขนาดกลางนะครับพี่ขนาดกลาง450 บาทรวมส่งนะ ขนาดกลาง450 บาทรวมส่งสวยเลยหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับพี่ หลังหนุมานเชิญธงนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยครับทำน้ำมนต์นะ หลวงพ่อท่านกำลังปลุกเสกน้ำมนต์เลยนะครับสวยเลยนะ450 บาทรวมส่งนะสำหรับล็อกเก็ตกลางหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ ต่อมาจะเป็นล็อกเก็ตใหญ่นะ ล็อกเก็ตใหญ่650 บาทรวมส่งนะสำหรับล็อกเก็ตใหญ่ครับ ล็อกเก็ตขนาดใหญ่นะ รุ่นศิษย์กตัญญูปี 2566 ครับรับประกันพระแท้ตามมาตรฐานสากลนะครับ รายการต่อมาครับจะเป็นใบโพหน้ารถนะใบโพนะครับใบโพหน้ารถหลังหนุมานเชิญธงนะครับด้านหน้าจะเป็นฉากหลวงพ่อกวยครับกำลังปลุกเสกน้ำมนต์นะครับแล้วก็ยันคู่แบบนี้เลยนะครับพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะทางด้านโชคลาภครับใบโพหน้ารถนะเปิดแบ่งปันให้ใบละ300 บาทรวมส่งนะสวยเลยนะครับสำหรับรายการใบโพหน้ารถนะครับ ต่อมานะก็จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับ สมเด็จปกโพหลังพระแม่ธรณีนูนปี 63 รุ่นเมตตาสิทธิ์นะ สวยเลยนะครับสำหรับสมเด็จปกโพนะองค์นี้นะก็จะมีแปะจีวรนะเป็นจีวรมงคลถาวรปี 55 นะสวยเลยนะครับ450 บาทรวมส่งนะด้านหลังเป็นหลังพระแม่ธรณีนูนนะครับ องค์นี้มี1องค์เท่านั้นนะที่เป็นแปะจีวรนะครับ สวยเลยนะครับหลังพระแม่ธรณีนูนแบบนี้เลยนะครับ ปี 63 ครับรุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับสวยเลยนะครับ450 บาทรวมส่งนะ ต่อมาครับปกโพพิมพ์เล็กครับปกโพหลังหลวงพ่อกวยชุตินทโลพิมพ์เล็กแบบนี้นะครับ400 บาทรวมส่งนะปกโพพิมพ์เล็กครับ400 บาทรวมส่งสวยเลยนะครับผงมวลสารดีครับย้อนยุคปี 39 นะสำหรับปกโพปี 63 นะ ย้อนยุคปี 39 สวยเลยนะครับ ด้านหลังนะจะเป็นหลังแบบครับหลังหลวงพ่อกวยชุตินทโลแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ400 บาทรวมส่งนะ ต่อมานะก็จะเป็นแหวนนะครับ แหวนหลวงพ่อกวยครับ รุ่นศิษย์กตัญญูปี 2566 ผมมีเป็นแหวนวงใหญ่นะกับแหวนวงเล็กนะซึ่งแหวนนะครับก็ทางวัดได้จัดสร้างเป็น2ไซส์นะได้แก่ไซส์เล็กนะ ไซส์เล็กแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนมือเล็กนะแล้วก็ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ เป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ เปิดแบ่งปันให้นะครับ วงละ 500 บาทรวมส่งนะสำหรับรายการแหวนนะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูปี 2566 แหวนทองเหลืองนะ วงละ 500 บาทรวมส่งครับ กล่องเดิมครบนะ กล่องสวยเลยปีนี้นะ ปกติแหวนนะเขาก็จะจำหน่ายแบบไม่มีกล่องนะครับพี่สำหรับปีที่แล้วนะ ปีนี้เขาก็จะมีเป็นกล่องแบบนี้ให้ด้วยครับ สวยเลยนะ เป็นกล่องแบบนี้ครับพี่สวยเลยนะครับ วงละ 500 บาทรวมส่งนะ รายการต่อมาครับพี่รายการต่อมานะ ก็จะเป็น สมเด็จใบสมอนะครับ วัดหนองตาแก้วรุ่นที่ 1 พิมพ์ใหญ่นะ ก็ทันเกจินะครับคณาจารย์ดังนะร่วมปลุกเสกนะ ได้แก่หนึ่งหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อเพิ่มนะหลวงพ่อรวยวัดท่าวัดตะโกนะ หลวงพ่อเพิ่มนะครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะ หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนะครับ และหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้นะทันเกจิชื่อดังนะครับปลุกเสกนะ สมเด็จใบสมอพุทธคุณทางด้านโชคลาภนะครับ ค้าขายต่างๆนะ ผมเปิดแบ่งปันนะครับ4องค์นี้นะ450 บาทรวมส่งนะ4องค์นี้450 บาทรวมส่ง ผมมีเปิดแบ่งปันแค่2ชุดเท่านั้นนะ ปกตินะครับก็เขาจะเล่นกันแยกนะ องค์ละ300 บาทนะ มาเปิดแบ่งปันให้นะครับ4องค์450 บาทรวมส่งนะ รับประกันพระแท้ตามมาตรฐานสากลนะครับ รายการต่อมานะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ รมดำนะ เหรียญร่มดำนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นรุ่นแรงอธิษฐานนะ ออกวัดเดิมบางนะ สวยเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญแบบหน้าโล่นะ เหรียญแบบหน้าโล่หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะ แบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะ เปิดแบ่งปันให้เหรียญละ350 บาทรวมส่งนะ ตอนนี้ก็มีแบ่งปันจำกัดแล้วครับพี่ สวยเลยนะ เหรียญหลวงพ่อกวยครับ แบบหน้าโล่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ มี run number กำกับสร้างน้อยครับ 2,566 เหรียญเท่านั้นนะ สวยเลยนะครับ เนื้อรมดำนะ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อมันปูนะ สวยเลยนะครับ เนื้อมันปูก็จะเป็นผิวรุ้งๆครับพี่ผิวรุ้งๆแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะ เนื้อมันปูครับ350 บาทรวมส่งเหมือนกันครับ สวยเลยนะ ตอนนี้ก็มีเปิดแบ่งปันจำกัดแล้วนะครับ รายการต่อมานะครับ ก็จะเป็นเหรียญเม็ดกระดุมนะ ผมมีกระดุมทองเหลืองกับ กระดุมอัปปาก้านะ คู่นี้350 บาทรวมส่ง เม็ดกระดุมรุ่นศิษย์กตัญญูปี 2566 หลังหนุมานเชิญธงนะ350 บาทรวมส่งนะ คู่นี้นะครับ สวยเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเหรียญกระไรทองหลวงพ่อกวยครับ ปี 2566 รุ่นศิษย์กตัญญูนะ เหรียญหลวงพ่อกวยกระไหลทองครับ สวยเลยนะ กระไรทองหลังหนุมานเชิญธงครับ เปิดแบ่งปันให้นะครับ เหรียญละ 1,800 บาทรวมส่งนะ 1,800 บาทรวมส่งครับ สวยเลย หลังหนุมานเชิญธงครับ ปี 66 รุ่นศิษย์กตัญญูนะ กล่องเดิมครบเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น พระนะเป็นสมเด็จเจริญลาภนะครับ ปี 62นะ ออกวัดหัวเด่นนะออกวัดหัวเด่นผงมวลสารเก่าหลวงพ่อครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อผงใบลานนะมีเป็นแป้งเจิมหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นด้วยนะครับองค์นี้หลวงพ่อวิชัยท่านเจิมให้นะครับ สวยเลยนะครับ สมเด็จเจริญลาภนะ ก็จะมีมวลสารเก่าหลวงพ่อนะ มีเกศา มีต่างๆนะบางองค์นะครับ ด้านหลังเป็นหลังพระศิวลีนะครับ มีจีวรหลวงพ่อแบบนี้เลยนะครับ เป็นจีวรหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะ พระศิวลีพุทธคุณทางด้านค้าขายทางด้านโชคลาภต่างๆนะ เปิดแบ่งปันให้องค์ละ 450 บาทรวมส่งนะ สมเด็จเจริญลาภครับ 450 บาทรวมส่งนะ ก็จะมีเป็นเนื้ออิทิเจด้วยนะด้านหลังพระศิวลีเหมือนกัน มีแป้งเจิมครับ 450 บาทรวมส่งเหมือนกันนะจะมีฝังตะกรุดอยู่ด้านล่างครับ แบบนี้เลยนะครับ ตะกรุดจานมือหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นสวยเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นพระศิวลีเหมือนกันนะ ด้านหลังก็จะเป็นพระศิวลีเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ด้านหลังพระศิวลีแบบนี้นะครับ สวยเลยนะครับ พุทธคุณดีครับ พระผงนะ ออกวัดหัวเด่นปี 62 ครับมีเป็นแป้งเจิมหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นด้วยนะครับ สวยเลยนะ ผมก็ให้ท่านเจิมองค์นี้ให้นะทุกองค์นะ สวยเลยนะครับ 450 บาทรวมส่งนะ ต่อมานะก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับ หลวงพ่อกวยครับ ออกวัดหัวเด่นนะ ปี 58 ครับล็อกเก็ตองค์นี้นะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ที่ดีนะครับ และผงมวลสารดีครับ ผงมวลสารด้านหลังครับผงมวลสารนะก็จะเป็นผ้านะ เป็นผ้ารองสรีระหลวงพ่อครับ ที่อยู่ในโรงแก้วนะครับ สวยเลยนะ แล้วก็มีมวลสารนะครับ ทันเกจิ หลวงปู่ทิมนะ หลวงพ่อรวยครับมวลสารเยอะเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะ ตอนนี้ก็ ถือว่าพบเจอได้น้อยแล้วนะครับล็อกเก็ตวัดหัวเด่นนะ เปิดแบ่งปันให้นะครับ 850 บาทรวมส่งนะล็อกเก็ตฉากขาวครับ กล่องเดิมครบนะ ต่อมาจะเป็นล็อกเก็ตฉากดำนะ 850 บาทรวมส่งเหมือนกันนะ ล็อกเก็ตนะครับมวลสารดีเลยนะครับ สวยเลยนะล็อกเก็ตหลวงพ่อครับ ด้านหลังมวลสารเยอะเลยนะครับจีวรแบบนี้เลยนะครับ 850 บาทรวมส่งนะสวยเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยรุ่นที่ 1 ปี 66 นะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูนะ รูปหล่อนะ เปิดแบ่งปันให้นะครับ องค์ละ 500 บาทรวมส่งนะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยครับ รุ่นศิษย์กตัญญูรุ่นที่ 1 นะ รูปหล่อหน้าลิงแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ต่อมาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ เนื้อรมดำนะครับ และเนื้ออัปปาก้านะ เปิดแบ่งปันให้นะครับผมเนื้อรมดำนะ เปิดแบ่งปันให้ 650 บาทรวมส่งนะ เหรียญหลวงพ่อกวยครับ หลังยันต์รมดำแบบนี้นะครับสวยเลยนะ เปิดแบ่งปันให้นะครับเหรียญละ650บาทรวมส่งนะรุ่นศิษย์กตัญญูปี2566นะสวยเลยนะครับ เนื้อรมดำสวยๆครับ650บาทรวมส่งนะ ต่อมาครับก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับหลังหนุมานเชิญธงครับสวยเลยนะครับ เนื้ออัปปาก้าหลังหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับ บล็อกสายฝนด้วยนะครับ750บาทรวมส่งนะ เนื้ออัปปาก้าหลังหนุมานเชิญธง750บาทรวมส่งรับประกันพระแท้นะครับตามมาตรฐานสากลเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยครับปี66นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานหลังยันปี66รุ่นศิษย์กตัญญูนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น หลวงพ่อธรรมจักรนะพระผง เป็นพระผงมหามงคลมหามวลสารอันศักดิ์สิทธิ์นะของหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรนิหารนะเป็นพระพุทธนะครับอันศักดิ์สิทธิ์นะครับแห่งเมืองชัยนาทนะครับที่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะท่านนับถือนะ สวยเลยนะครับมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์นะแบบนี้เลยเปิดแบ่งปันเบาๆครับองค์ละ100บาทรวมส่งนะ องค์ละ100บาทรวมส่งครับก็เป็นพระสายชัยนาทนะเป็นพระพุทธอันศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองชัยนาทนะต่อมาจะเป็นไม้แกะหลวงพ่อธรรมจักรครับ รุ่นมหาอำนาจนะรุ่นนี้นะครับก็เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับ ทางด้านงานเจรจาต่างๆนะมหาอำนาจครับสวยเลย ไม้แกะหลวงพ่อธรรมจักรครับ มีรันเบิร์มกับด้านหลังครับจำนวนการสร้างหลักหมื่นองค์นะสวยเลยนะครับ วัดธรรมมูลปี58นะ เป็นไม้แกะหลวงพ่อธรรมจักรปี58ครับ เปิดแบ่งปันให้นะครับ250บาทรวมส่งนะไม้แกะไม้มงคลนะแกะมาจากไม้มงคลครับ หลวงพ่อธรรมจักรนะสวยเลย เป็น ปางห้ามญาตินะที่เขาเรียกกันนะปางห้ามญาติครับสวยเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสีผึ้งนะสีผึ้งสาริกาครับเปิดแบ่งปันให้ตลับละ150บาทรวมส่งนะสีผึ้งหลวงพ่อกวยรุ่นศิษย์กตัญญูปี2566นะพุทธคุณทางด้านเสน่ห์นะครับโชคลาภต่างๆนะสวยเลยนะครับ150บาทรวมส่งนะครับ โอเคครับพี่วันนี้นะผมจะมาเปิดแบ่งปันวัตถุบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะเพียงเท่านี้นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับพี่นะที่สนใจรายการไหนนะ ผมจะขึ้นนี่ครับเป็นลิงก์ไลน์นะไว้ให้ใต้คลิปนะตรงช่องคอมเมนต์นะครับพี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ